ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน นักโบราณคดีได้ขุดพบสุสานและพระศพของจักรพรรดิโจวอู่ตี้ จักรพรรดิที่เคยมีชีวิตในเมื่อราว หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว นักโบราณคดีได้ค้นพบชิ้นส่วนกระดูกหลายชิ้น โดยเฉพาะกะโหลกศีรษะที่เรียกได้ว่ามีสภาพเกือบสมบูรณ์ จนกระทั่งในเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้ ทางทีมวิจัยได้เผยผลการศึกษาวิจัยในวารสาร Current Biology เกี่ยวกับการนำข้อมูล ดี เอ็น เอ ที่สกัดจากกะโหลกศีรษะ มาสร้างจำลองแบบใบหน้าของจักรพรรดิโจวอู่ตี้ รวมถึงวิเคราะห์เรื่องเชื้อชาติและสาเหตุการเสียชีวิตของพระองค์ด้วย สำหรับจักรพรรดิโจวอู่ตี้ จักรพรรดิแห่งราชวงศ์เป่ยโจวหรือโจวเหนือ ที่ขึ้นครองราชย์ในปี ห้าร้อยหกสิบ ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นับว่าอยู่ในช่วงราชวงศ์เหนือใต้ ที่เกิดขึ้นในช่วงปี สี่ร้อยยี่สิบ ถึง ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราชวงศ์โจวเหนือ แท้จริงแล้วไม่ใช่ราชวงศ์ของจีนหรือชาวฮั่น แต่เป็นราชวงศ์ของชาวเป่ย ที่เคยเป็นชนเผ่าเร่ร่อนในแถบมองโกเลีย และในพื้นที่ตอนเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือของจีน จนกระทั่งในศตวรรษที่สี่ ชาวเซียนเป่ยรวมถึงชนเผ่าอีกหลายชนเผ่าเข้ามาครอบครองพื้นที่ทางเหนือของจีน และก่อตั้งรัฐอิสระและราชวงศ์เป็นของตัวเอง จักรพรรดิโจวอู่ตี้สามารถเอาชนะราชวงศ์ฉีเหนือ รวบรวมแผ่นดินภาคเหนือของจีนให้เป็นหนึ่งเดียว แต่พระองค์สวรรคตอย่างปริศนาในปี ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ในวัยเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้น นักวิชาการบางคนบอกว่า ชาวเซียนเป่ยมีรูปร่างที่แปลกตา อย่างเช่น มีหนวดเคราหนา จมูกโด่งสูง และมีผมสีเหลือง การวิเคราะห์ของเราแสดงให้เห็นว่าจักรพรรดิอู่มีลักษณะใบหน้าทั่วไปของชาวเอเชียตะวันออก หรือเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ ชาวชิงเหวิน นักมนุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยฟู่ตัน นครเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีน หนึ่งในทีมนักวิจัยได้กล่าวว่า การศึกษาในครั้งนี้ ข้อมูลทาง ดี เอ็น เอ ได้บอกว่า โจวอู่ตี้มีผมสีดำ ดวงตาสีน้ำตาล มีผิวคล้ำถึงปานกลาง เมื่อรวมกับโครงสร้างกะโหลกศีรษะ จึงทำให้ทีมนักวิจัยสามารถสร้างใบหน้าจำลองของจักรพรรดิองค์นี้ได้ ส่วนในเรื่องของเชื้อชาติ ทีมนักวิจัยพบว่า แม้ว่าราชวงศ์โจวเหนือและบรรพบุรุษโจวอู่ตี้จะเป็นชาวเซียนเป่ย แต่ก็พบว่าโจวอู่ตี้มีเชื้อสายของชาวฮั่นเช่นกัน สอดคล้องกับการที่ชาวเซียนเป่ยและบรรดาชนเผ่าที่เข้ายึดทางภาคเหนือของจีน มีการผสมผสานกับชาวจีน รับเอาวัฒนธรรม ประเพณี และภาษาจีนเข้ามา ส่วนสาเหตุการสวรรคตของโจวอู่ตี้ ตามบันทึกข้อมูลกล่าวไว้ว่า พระองค์อาจถูกลอบวางยาพิษ ทางทีมนักวิจัยระบุว่า โรคหลอดเลือดในสมองอาจจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงมากกว่า เพราะในบันทึกโบราณก็มีการกล่าวถึงอาการ คือหนังตาตก เดินผิดปกติ เป็นหนึ่งในอาการของคนป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง หลังจากการสวรรคตของจักรพรรดิโจวอู่ตี้ ราชวงศ์โจวเหนือดำรงไปได้ไม่นาน ในปี ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ถูกแทนที่ด้วยราชวงศ์ซุยที่สามารถรวบรวมแผ่นดินจีนไว้ได้ทั้งหมด แต่ราชวงศ์ซุยก็จะมีอายุได้ไม่นานเช่นกัน ก่อนจะถูกราชวงศ์ถังโค่นล้มอำนาจในปี หกร้อยสิบแปด เป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองในประวัติศาสตร์จีน ราชวงศ์ถังดำรงอยู่จนถึงต้นศตวรรษที่สิบ